ความเกิดความแก่ความตาย ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก แต่เพราะธรรมชาติสามอย่างมีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตาย พระองค์จึงต้องเกิดขึ้นมาในโลกเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ มาบอกสอนตรงนี้ ดังนั้นการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทาน เป็นศีลเป็นการภาวนา ล้วนมีวัตถุประสงค์ ที่เป็นไปพร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งสิ้น คำสอนใดที่หลุดออกจากปากพระศาสดา ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานนั้น พระศาสดาจะไม่พูดหลุดออกมาจากปาก ดังนั้นคำที่ออกจากปากพระศาสดานั้น ตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพาน จะเป็นคำที่มีประโยชน์